ในแรปเปอร์รุ่นใหม่มากลีลาที่มีผลงานหลายร้อยล้านวิว และเขาจะเป็นใครมาจากไหน เราจะมารู้จักกันในช่วง Soul four Story แรปเปอร์หน้ามนคน Tennessee คนนี้เขามีชื่อเต็มๆว่าไบสันพอร์ตพ่อกับแม่ของเขาหย่าร้างกันตั้งแต่เด็กๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายเพราะเขาก็เติบโตมาด้วยความรักของแม่ และนั่นก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกขาดหายแต่อย่างใด โดยในปัจจุบัน คุณแม่ของเขาก็ยังรับหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขาอีกด้วย NLE Choppa แจ้งเกิดโดยซิงเกิลที่มีชื่อว่า Shotta Flow โดยซิงเกิลนี้มียอดวิวทะลุถึง สิบ ล้านวิวตั้งแต่เดือนแรกที่ปล่อยออกมา ทั้งยังเป็นไวรัลใน TikTok และมียอดวิวสูงถึง สามร้อยเจ็ด ล้านวิวในปัจจุบัน ต่อมาเขาก็ได้รักษาความร้อนแรงอย่างต่อเนื่องโดยซิงเกิล Camelot ที่มียอดวิวกว่า สองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านวิวในตอนนี้ เพลงของเขาส่วนใหญ่มักจะแฝงไปด้วยดนตรีแนวที่ชวนให้ดีดบ้าพลัง และส่งผลให้นั่นเองเป็นตัวเลือกแรกๆของ list เพลงแนวปาร์ตี้วัยรุ่นอเมริกาในสมัยนี้เสน่ห์ของ NLE Choppa นอกจากจะเป็นศิลปินสาย trap ตามสมัยนิยม เขายังมีความสามารถในการเต้น ซึ่งสามารถเรียกได้เลยว่าเป็นคนที่เต้นเก่งมากๆคนหนึ่ง อีกทั้งยังเข้าถึงง่ายโดยไลฟ์สไตล์ที่ดูออกจะบ้านๆบ่อยครั้งที่เขามักจะทำอะไรออกมาตลกๆแฝงไปด้วยความอบอุ่นด้วยการหยอกล้อกับแม่ของเขาผ่านในไลฟ์สดทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ อีกทั้งเขายังเป็นคนใจบุญ และรำลึกบุญคุณบ้านเกิดอยู่เสมอ ซึ่งล่าสุดเขาก็ได้แสดงออกโดยการสร้างสนามบาสในละแวกชุมชนบ้านเกิดของเขา ไม่รู้ว่าต่อไปนี้ NLE Choppa จะเติบโตในทิศทางไหน แต่ด้วยผลงานในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ก็ต้องนับว่านี่เป็นแรปเปอร์ที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียว